สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทปฏิบัติการที่ 4 ปฏิบัติการเรื่องความดันอากาศที่ความสูงเท่ากัน ก่อนอื่นนะครับเด็กๆต้องเข้าใจความหมายของความดันอากาศหรือว่าความกดอากาศ โดยความดันอากาศหรือความกดอากาศ air pressure นะครับ จะหมายถึงแรงดันของอากาศที่กระทำต่อพื้นที่ 1 ตารางหน่วย มันเกิดจากน้ำหนักของอากาศที่กดทับจุดที่เรามีการวัดแรงดันเกิดขึ้น โดยในปัจจุบันนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดความดันบรรยากาศเนี่ยเราจะเรียกว่าบารอมิเตอร์ ซึ่งบารอมิเตอร์นะครับจะมีหลายรูปแบบเหมือนกัน แต่หนึ่งในรูปแบบสำคัญที่นักเรียนควรทราบนะครับ คือบารอมิเตอร์แบบประหลอดครับ หลักการของบารอมิเตอร์แบบประหลอดนะครับ เรามาดูจากรูปภาพนี้นะครับ หลักการก็คือที่ความสูงเดียวกันนะครับ จะมีความดันอากาศเท่ากันเสมอ เด็กๆต้องจำคำนี้นะครับ ที่ความสูงเดียวกัน ความดันอากาศจะเท่ากันเสมอ ทีนี้จากภาพตรงนี้ครับ อาจารย์ใส่ประหลอดในหลอดตัวนี้ครับ จนเต็ม จากนั้นคว่ำลงในบีกเกอร์ที่มีประหลอดเหมือนกัน ประหลอดในหลอดทดลองนะครับ จะสังเกตว่ามันจะไหล ลงในบีกเกอร์จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันประหลอดจะไม่ไหลลงไปอีกทำให้เกิดสุญญากาศเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ความสูงของประหลอดที่ค้างไว้ตรงนี้ครับ เราจะใช้ในการ วัดความดันบรรยากาศหรือว่าความกดอากาศนั่นเอง ดังนั้นตัวของ ความดันบรรยากาศณจุดนี้ครับ จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอด ซึ่งในปัจจุบันนะครับ หน่วยในการวัดความดันอากาศเนี่ยนิยมจะใช้ในหน่วยของบรรยากาศ หรือ จะใช้หน่วยในเทียบกับหน่วยอื่นๆ คือ 1 บรรยากาศจะเท่ากับ 1 ATM หรือเท่ากับ 1.013 บาร์ หรือเท่ากับ 1.013 คูณ 10 ยกกำลัง 5 พาสคาล หรือ 700 มิลลิเมตรของประหลอด ดังนั้นในปฏิบัติการเนี่ยเรามักจะคุ้นเคยในหนักหน่วยเหล่านี้นะครับ หรือที่เราจะใช้บ่อยคือ 760 มิลลิเมตรของประหลอด หรือ 1 ATM หรือ 1 บรรยากาศครับ ทีนี้ถามว่าแล้วปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่จะส่งผลต่อความดันบรรยากาศ 1 ครับ ปัจจัยที่มีผลต่อความดันบรรยากาศครับ ตัวแรกเลยคือความสูง โดยความสูงนะครับที่ความสูงระดับเดียวกันจะมีความดัน เท่ากันเสมอ และความดันอากาศจะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อระดับความสูงเพิ่มขึ้นที่ระดับน้ำทะเล โดยความดันอากาศนะครับ ทุกๆที่ความสูง 11 ความดันบรรยากาศจะลดลง 1 มิลลิเมตรของประหลอด ที่ความสูง ที่ทุกๆความสูง 11 เมตร ความดันบรรยากาศจะลดลง 1 มิลลิเมตร ของประหลอดครับ 2 คือความหนาแน่นของอากาศ 2. ความหนาแน่นของอากาศที่ผิวโลกครับ อากาศจะมีความหนาแน่นมากกว่าบริเวณที่สูงขึ้นไป ดังนั้นความดันอากาศจะมีค่าลดลงเมื่อความสูงเพิ่มขึ้น 3. ครับ อุณหภูมิ ความร้อนนะครับจะทำให้อนุภาคของอากาศเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น และกระจายตัวไปทุกทิศทางทำให้อนุภาคอากาศต่อปริมาตรลดลง ดังนั้นอากาศที่อุณหภูมิสูงขึ้นจะมีความดันอากาศต่ำลง หลักๆจะเป็น 3 ประเด็นนะครับ มีความสูง ความหนาแน่นอากาศ และก็อุณหภูมิของอากาศ ทีนี้บทปฏิบัติการนี้นะครับ สิ่งที่เราจะใช้คือสายยางพลาสติกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.6 เซนติเมตร ความยาว 1 เมตรครับ 2 คือถังน้ำ1ใบ 3 คือน้ำปริมาตร 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือว่า 100 มิลลิเมตร ตอนเริ่มต้นนะครับให้นักเรียนเนี่ยครับใช้สายยางพลาสติกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.6 เซนติเมตร จุ่มไปลงในถังให้น้ำเข้าอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของสายยาง จากนั้นจับปลายทั้งสองขึ้น ให้ปลายทั้งสองในระดับเดียวกัน แต่ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าให้น้ำในสายยางเนี่ยไหลออกมา จากนั้นครับให้เด็กสังเกตระดับน้ำในปลายสายยางพลาสติกครับว่าเท่ากันหรือไม่ จากนั้นทำการบันทึกผล 3 นะครับ ให้เด็กจับปลายด้านขวาเนี่ยถือให้สูงกว่าปลายด้านซ้าย แล้วก็เปลี่ยนให้ปลายด้านซ้ายอยู่สูงกว่าปลายด้านขวามือ และสังเกตและเปรียบเทียบผลการทดลองครับ และสุดท้ายครับ ให้นักเรียนเนี่ยลองเป่าลมเข้าทางใดทางหนึ่งของสายยางนะครับ แต่เวลาเป่าเนี่ยระมัดระวังนะครับ ไม่ให้น้ำเนี่ยล้นออกมาจากสายยางพลาสติก แล้วก็สังเกตระดับน้ำที่ปลายอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ทำการบันทึกผลการทดลองครับ โดยตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ จะเป็นบันทึกในตารางที่ 1 ได้เลยนะครับ ตารางลักษณะของระดับน้ำในทั้งสองปลายของสายพลาสติก เมื่อทำการทดลองแบบต่างๆนะครับ ทั้ง 3 รูปแบบเลย แล้วก็ทำการสรุปและอภิปรายผลการทดลอง